เอาละครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับผม Iron คอตอนนี้ก็เป็นเคมีสอนฟรีบทที่ 3 เรื่องพันธะเคมีตอนที่ 8 แล้วนะครับผมก็จะสิ้นสุดกันแล้วนะครับสำหรับบทนี้โอเค เราไปเริ่มกันเลย เรื่องที่เราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของรูปร่างโมเลกุลโควาเลนต์นะครับก็คือว่าโมเลกุลเนี่ยมันจะพยายามอยู่ในรูปแบบที่สมดุลและเหมาะสมที่สุดนะครับ ก็คืออะตอมแต่ละอะตอมของมันเนี่ยจะต้องอยู่ห่างกันมากที่สุดนั่นเองนะ อันนี้คือหลักการที่เราจะเอาไปใช้ในการพิจารณารูปร่างของโมเลกุลโควาเลนต์แบบต่างๆนะครับ น้องจำได้ไหมเวลาที่พี่เขียนอ่ะ พี่เขียนสร้างรูปร่างของโมเลกุลโควาเลนต์อ่ะ คาร์บอนไดออกไซด์พี่เขียนเป็นเส้นตรงใช่ไหมส่วนถ้าเป็นน้ำอ่ะน้องพี่เขียนมันแบบหักๆงอๆหน่อยเห็นไหม อันนี้พี่ไม่ได้เขียนมั่วๆนะครับแต่มันใช้ทฤษฎีนี้แหละในการบอกนะเราใช้หลักการนี้แหละในการอธิบาย ซึ่งถ้าตามโรงเรียนเนี่ยน้องจะได้ใช้ลูกโป่งใช่ไหมแต่ว่าสมัยก่อนนะครับพี่ก็ได้ใช้เหมือนกันแหละลูกโป่งถามว่าพี่เข้าใจไหมก็ไม่นะครับ <laughs> ก็เพิ่งมาเข้าใจไม่นานนี่เองนะแต่ว่าตอนนี้ก็เข้าใจแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้น้องฟังแต่ว่าพี่จะไม่ได้ใช้ลูกโป่งนะเดี๋ยวพี่ไปซื้อดินน้ำมันมานะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายให้น้องฟังนะครับ แล้วก็มันจะมีการกำหนดสัญลักษณ์นะครับก็คือมันจะให้ A เนี่ยเป็นอะตอมกลาง B คืออะตอมที่มาเกาะแล้วก็ E ก็คือจำนวนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับผมส่วนรูปร่างพันธะเนี่ยเราจะแยกเป็น2กรณีนะครับก็คือ1เนี่ยคือกรณีที่ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับ2กรณีที่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับ เฮ้ยถามว่าพี่ทำไมมันถึงแบ่งแบบนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับเริ่มจากกรณีพันธะที่ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวก่อนนะเพราะมันจะดูง่ายกว่าอยู่นะครับ
ต้องรีบถ่ายก่อนที่ดินน้ำมันผมจะละลายหมดนะครับ <laughs> อันแรกนะครับผมสำหรับกรณีที่มันไม่มีโลนแพร์อิเล็กตรอนหรือว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะก็คือกรณีที่มันมี2แขนถามว่า2แขนหมายถึงอะไรนะครับ เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่เนี่ยจะให้สีแดง สีแดงเนี่ยมันจะหมายถึง อะตอมกลางนะครับสีเหลืองคืออะตอมที่มาเกาะส่วนถ้าเป็นสีเหลืองที่มีสีเขียวมาปะเนี่ยอันนี้คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับ อันนี้คือกรณีของ2แขนนะครับ
เราสามารถเขียนแบบภาษาอังกฤษที่พี่สอนไปก่อนหน้านี้ได้ว่าเป็น A B 2นะครับผมก็อย่างที่พี่บอกไปนะครับว่า A เนี่ยหมายถึงอะตอมกลางใช่ไหม B ก็คืออะตอมล้อมรอบส่วนห้อย2เนี่ยมันหมายถึงมันบอกว่ามันมีอะตอมล้อมรอบกี่ตัวอะครับอย่างอันนี้มันก็จะบอกว่า A เนี่ยมันไม่มีห้อยใช่ไหมแสดงว่าเป็นเลข1ห้อยอยู่นะครับผมมันจะหมายถึงว่าอะตอมกลางมีแค่อันเดียวส่วน B ที่เป็นอะตอมล้อมรอบเนี่ยมันก็จะหมายถึงว่ามันมีอะตอมล้อมรอบ2ตัวนะครับผม
สองแขนดูยังไงนะก็คืออันนี้แขนหนึ่งอันนี้แขนหนึ่งนั่นเองอะตอมกลางหนึ่งอะตอมนะครับแล้วก็มีอะตอมที่มาเกาะสองอะตอมอันนี้ก็จะเหมือนกับคาร์บอนไดออกไซด์ครับC แบบนี้ทำพันธะคู่กับ O แบบนี้ O แบบนี้นะครับผมเราจะเรียกแบบนี้ว่ารูปร่างแบบนี้นะครับว่าเส้นตรงเพราะมันตรงเห็นไหม ทีนี้อันนี้กรณี2แขนใช่ไหมครับ ก็คือกรณีที่อะตอมกลางเนี่ยมันทำพันธะกับอะตอมที่มาล้อมรอบเนี่ย2พันธะนะก็คือด้านขวากับด้านซ้าย ทีนี้นะครับต่อไปเราลองมาดูกรณี3แขนนะครับกรณี3แขนรูปร่างมันจะเป็นแบบนี้
อย่างอันนี้นะครับผมสามารถเขียนได้ว่าเป็น AB 3นะครับเพราะว่ามีอะตอมล้อมรอบ3อะตอมนะ
เนี่ยมันจะพยอะตอมของอะตอมล้อมรอบแต่ละอันเนี่ยมันจะพยายามอยู่กันห่างที่สุดไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากมุมนี้มามุมนี้ก็120องศานี้ก็120องศาตรงนี้ก็120องศานะครับเพราะว่าวงกลมหนึ่งเนี่ยมันมี360องศาใช่ไหมแบบเนี้ยเราจะเรียกสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้ว่าสามเหลี่ยมแบนราบนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นสามเหลี่ยมแบนราบก็เพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยทำมันเป็นแนว ขนานกับพื้นแบบนี้นะเนี่ยมันจะวาดเป็นสามเหลี่ยมเว้ย เนี่ยถ้าสมมติว่านี่ขนานกับพื้นนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันจะวาดเป็นสามเหลี่ยมแล้วจะเป็นสามเหลี่ยมที่แบนนะครับเราเลยเรียกลักษณะแบบนี้ว่าสามเหลี่ยมแบนราบนะครับผม ต่อไปนะครับกรณีถ้าหากว่ามันมี4แขนเนี่ยมันจะเป็น แบบนี้นะ4แขนเป็นแบบนี้โอเคเอาให้ดูจากมุมสูงก่อนมุมสูงถ้าให้ดูจากมุมสูงมันจะเป็น เสียดายมันไม่มีโปรแกรมสามมิติดีๆว่ะ
ด้านล่างที่พี่เขียนแปะไว้ตรงนี้นะครับก็คือมันจะเป็นรูปร่างตามในหนังสือนะครับผมซึ่ง ถ้าน้องดูเข้าใจก็ดูแบบล่างดีกว่านะ
มุมสูงมันจะเป็นแบบนี้ก็คือว่า เอามุมนี้ก่อนก็ได้ ก็คือมันจะมี3อันครับที่แหย่งลงมาแบบนี้นะครับเป็นเหมือนกับฐานพีระมิดอ่ะ3อันแหย่งลงมาแบบนี้แล้วก็มี1อันนะครับพูดขึ้นมาแบบนี้นะครับเพราะว่าหลักการเหมือนเดิมครับมันพยายามจะอยู่ห่างกันมากที่สุดไงแต่ละตัวนะครับอะตอมที่มาล้อมรอบแต่ละอันเนี่ยจะมีมุมอยู่ที่ 109.5 องศานะครับเราเรียกแบบนี้เนี่ยว่าทรงสี่หน้านะครับผมทรงสี่หน้านะ อันนี้เรียกว่าทรงสี่หน้านะครับผมมันจะมีแยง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 ลงมานะครับ3อันแล้วก็มีอันหนึ่งผุดขึ้นไปแบบนี้นะ เห็นไหมเห็นไหม ปุ๊บปุ๊บอันเนี้ยทรงสี่หน้านะครับ ไปนะครับผม ก็คือกรณีที่มี5แขนนะครับ กรณีที่มี5แขนเนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวอันนี้น้องอาจจะงงน้องให้น้องนึกถึง กรณีที่เป็นสามเหลี่ยมแบนราบครับก็คือกรณีที่มี3แขนครับแต่เป็น3แขนที่มันจะมีผุดขึ้น ลงกับผุดลงล่างสมมติ อันนั้นพี่ให้ดูเลยนี่
น้องดูที่โมเดลพี่อาจจะงงนะครับแต่พี่เชื่อเลยว่าบางคนเนี่ยดูในหนังสืออาจจะงงกว่านี้อีกนะครับผมก็สู้ๆนะ
นี่ตรงด้านข้างของมันนะน้องฟุบฟุบมันจะมี3ตัวครับตรงด้านข้างส่วนด้านบนกับด้านล่างมันจะมีผุดขึ้นมาทีละตัวแบบนี้ให้มันมี5แขนไง ด้านข้างมี3ผุดมาแบบนี้เหมือนสามเหลี่ยมแบนราบครับแต่ว่าด้านบนก็จะมีผุดมาอีก2นะครับผมอันนี้ก็เลยเป็น5แขนโดยด้านข้างนะครับอะตอมด้านข้างเนี่ยจะห่างกันมุมละ120องศานะครับมุมด้านข้างห่างกัน อะตอมละ120องศาส่วนด้านบนกับด้านข้างห่างกัน90องศานะครับส่วนด้านข้างกับด้านล่างก็ห่างกัน90องศานะครับผม อันนี้เราจะเรียกว่าทรงสี่หน้า เอ้ยไม่ใช่เราจะเรียกว่าพีระมิดฐานคู่สามเหลี่ยมนะครับทำไมถึงดูเป็นพีระมิดฐานคู่สามเหลี่ยมก็เพราะว่าถ้าน้องลากมาแบบนี้ฟุบลองจินตนาการหนูลองลากแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยฟุบแบบเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับพีระมิดใช่ไหมพีระมิดแต่ว่ามันมี2ด้านไงมันลากแบบด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะครับเราเลยเรียกมันว่าพีระมิดฐานคู่สามเหลี่ยมนะครับผม มันจะละลายหมดแล้วต่อไปนะครับ กรณีที่มี6แขนเราจะเรียกว่าทรงแปดหน้านะครับผมทรงแปดหน้าก็คือมันจะเหมือนกับ ตรงเนี้ยถ้าดูนะครับโอ้ยอันนี้หลุดแล้วคือด้านข้างมันเนี่ยนะด้านข้างมันจะมี4อันเว้ยแบบเรียงเป็นอย่างนี้เลยด้านข้างมันมี4อันนะครับ เห็นไหมเนี่ย ด้านข้างมันจะมี4อัน1 2 3 4แบบนี้นะครับผมมี4อันเป็น เรียงกันเหมือนกับสี่เหลี่ยมแบนราบนะครับแล้วก็จะมีด้านบนผุดขึ้นมา1อันด้านล่างผุดลงมา1อัน
นี่เป็นสาเหตุเลยนะครับถ้าน้องดูจากในหนังสือเนี่ยโอ้โหพี่ดูครั้งแรกเนี่ยพี่นึกว่าทำอะไรเป็นใยแมงมุมอะไรของมันนะดูไม่เข้าใจเลยนะครับผมก็เลยทำเป็นโมเดลให้น้องดูนะก็หวังว่าจะทำให้เข้าใจมั้งนะ
แบบนี้นะครับผมโดยอะตอมแต่ละอันเนี่ยจะห่างกันที่90องศานะครับแบบนี้เห็นไหม อันนี้เราจะเรียกมันว่าทรงแปดหน้านะครับผมต่อไปมาดูกรณีที่มันมีโลนแพร์อิเล็กตรอนนะครับต้องรีบทำแล้วเพราะว่าที่ใช้เป็นดินน้ำมันนะครับ ไม่มีเงินไปซื้อลูกโป่งแล้วเนี่ย <laughs> ลักษณะการดูกรณีที่มีโลนแพร์อิเล็กตรอนนะครับหลักการง่ายๆเลยก็คือ เราจะใช้วิธีการเดียวกับเมื่อกี้นะครับผมก็คือ อะตอมเนี่ยมันพยายามอยู่ห่างกันมากที่สุดใช่ไหมอะตอมรอบๆพยายามอยู่ห่างกันมากที่สุดแต่กรณีที่มันเป็นโลนแพร์อิเล็กตรอนเนี่ยเราจะทำเหมือนกับว่าเรามองไม่เห็น โลนแพร์อิเล็กตรอนนะครับถามว่าเป็นยังไง พี่จะขอยกตัวอย่างนะครับอันแรกเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะไปกรณีของสามเหลี่ยมแบนราบนะครับสมมติ อันนี้คือสามเหลี่ยมแบนราบกรณีปกติใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่า มันมีสักอันหนึ่งเป็นโลนแพร์อิเล็กตรอนนะครับเอาสีเขียวคุมไว้แบบนี้นะ ลักษณะของมันก็จะเป็นเหมือนแบบนี้เหมือนกันครับแต่ว่า ก็คือเดี๋ยวก่อนก็คือว่าลักษณะมันจะเป็นแบบนี้แหละก็คือว่า ทั้งโลนแพร์อิเล็กตรอนทั้งอะตอมล้อมรอบเนี่ยมันพยายามอยู่ห่างกันมากที่สุดอย่างอันเนี้ยแต่ละอันก็อยู่ห่างกันประมาณ120องศาใช่ไหม ประมาณนะ120องศานะครับ แต่ว่าเราจะทำเป็นเหมือนกับเรามองไม่เห็นโลนแพร์อิเล็กตรอนเพราะฉะนั้นเวลาที่น้องมองเห็น รูปร่างของอะตอมจริงๆน้องจะเห็นแค่สีแดงกับสีเหลืองผุดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มีขีดตรงนี้ใช่ไหม
ยกตัวอย่างโมเลกุลโควาเลนต์แบบนี้ก็อย่างเช่น SO2 ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับผม สังเกตดูครับมันจะมีอะตอมล้อมรอบก็คือ O 2 ตัวใช่ไหมส่วน S เนี่ยเป็นอะตอมกลาง แล้วอะตอมกลางที่เป็น S เนี่ยนะครับผมก็มีโลนแพร์อิเล็กตรอน 1 คู่เห็นไหม สุดท้ายเลยได้รูปร่างแบบนั้น
แบบเนี้ยเราจะเรียกมันว่ามุมงอนะครับผมแล้วถ้าถามว่าเอ้ยพี่ถ้ามันเป็นสามแขนใช่ไหมแล้วมันมีโลนแพร์อิเล็กตรอน2ตัวล่ะ มันมีโลนแพร์อิเล็กตรอน2ตัวเลย ปุ๊บ น้องลองคิดตามนะครับผมลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าน้องมองไม่เห็นสีเขียวกับเส้นพันธะของมันนะน้องก็จะเห็นแค่สีแดงกับสีเหลืองแล้วก็เส้นพันธะตรงนี้นะครับมันก็กลายเป็นอะไรเนี่ยเหมือนกับแค่การเข้าคู่กันของโมเลกุลสองของอะตอมสองอะตอมใช่ไหมมันดูแบบ ไม่ใช่อะไรเลยอ่ะใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นหลักการนะครับง่ายๆนะสำหรับ กรณีสามแขนที่มีโลนแพร์อิเล็กตรอนนะครับผม ต่อไปนะครับผมถามว่าทำไมพี่ไม่เอากรณีสองแขนมาพูดตอนที่มีโลนแพร์อิเล็กตรอนล่ะก็ถ้าสองแขนมีโลนแพร์อิเล็กตรอนน้องก็ลองดูนะ ปุ๊บมันก็เป็นอะไรเนี่ย น้องสมมติน้องให้นึกว่าน้องมองไม่เห็นอันนี้น้องก็เหลือแค่อะตอมเข้าคู่กันแบบนี้ใช่ไหม มันก็ไม่มีชื่อซะด้วยซ้ำอ่ะนะ ต่อไปนะครับผมกรณีที่เป็นสี่แขนครับอันนี้จะดูยากหน่อยนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีที่มี สี่แขนนะครับผมสี่แขนแล้วถ้าสมมุติว่ามันมีโลนแพร์อิเล็กตรอน สักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะ อันนี้ นะครับสมมติตรงนี้เป็นโลนแพร์อิเล็กตรอนน้องเห็นไหมน้องสามารถลากแบบนี้มาได้ลากแบบนี้มาได้ลากแบบนี้มาได้อันเนี้ยเราจะเรียกมันว่าฐานสามเหลี่ยมนะครับรูปทรงแบบนี้เพราะว่าอะไรน้องไม่เห็นสีเขียวตรงนี้ใช่ไหมน้องลากมาแบบเนี้ย มันก็เลยเป็นฐานสามเหลี่ยมไงครับ ใช่มันก็เลยเป็นฐานสามเหลี่ยมง่ายๆเลยนะมันน้องก็คงดูออกอยู่มั้งเนี่ย
มันต้องเรียกรูปร่างแบบนี้ว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะครับ ตอนอัดแบบเปิดกล้องอ่ะพี่พูดไม่ครบนะครับ
เพราะว่ามันสามารถวาดเป็นสามเหลี่ยม พีระมิดฐานสามเหลี่ยมได้ นะครับแล้วถ้าสมมติว่ามันมีโลนแพร์อิเล็กตรอนสักสองตัวล่ะมันจะเป็นยังไง ปุ๊บ แบบนี้ก็สมมุติว่าถ้าน้องมองไม่เห็นไอ้สีเขียวสองอันนี้ใช่ไหมน้องเวลาน้องมองเห็นน้องก็จะเห็นแค่นี้นะครับ แค่สีแดงกับสีเหลืองแบบนี้มันก็กลายเป็นอะไรครับก็กลายเป็นมุมงอนะมุมงอ โอเคนะ ต่อไปนะครับผม เรามาดูกรณีที่มันมี5แขนนะครับ5แขนนี่มีให้พิจารณา เยอะหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยๆพิจารณากันไปแต่ค่อยๆไม่ได้แล้วต้องรีบแล้วล่ะ <laughs> อันนี้คือกรณี5แขนธรรมดาใช่ไหมครับก็คือว่า ถ้าเป็นด้านข้างนะมันจะมี3อันมาแวบแวบแวบแบบนี้ส่วนด้านบนก็จะมีขึ้นลงกับลงล่างคนละอันใช่ไหมถ้าสมมุติว่ามันมีโลนแพร์อิเล็กตรอนสักตัวหนึ่งอันนี้ตัวนี้สมมติว่าตัวนี้เป็นก็แล้วกัน ครับ ฐานนี้เป็นโลนแพร์อิเล็กตรอนใช่ไหมครับปกติเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมเราจะเรียกมันว่าทรงสี่หน้า แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับผมเราจะเรียกมันว่าทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวนะแบบนี้เราเรียกว่าทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวนะ
สำหรับพี่เนี่ยรูปร่างนี้มันจะดูยากที่สุดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น้องจะต้องจำเอาไว้นะครับผม
แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีโลนแพร์อิเล็กตรอน สองตัวละพี่ โลนแพร์อิเล็กตรอน2ตัวสมมติว่าตรงนี้เป็นโลนแพร์อิเล็กตรอน เวลาพิจารณาเนาะเราก็จะทำเป็นเหมือนกับว่าเรามองไม่เห็นโลนแพร์อิเล็กตรอนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วที่น้องมองไง อ๋อ แม่งหลุดจริงด้วยอย่าเพิ่งหลุดสิจะเสร็จอยู่แล้วนี่ อ่ะ โอ้ย สมมติว่าน้องมองเห็นนะครับน้องก็เห็นแค่สีแดงตรงนี้สีเหลืองตรงนี้เหลืองตรงนี้เหลืองตรงนี้มันคล้ายกับตัวอะไร
รูปร่างนี้สำหรับพี่ถือว่าดูง่ายอยู่นะมันก็คือเป็นตัวทีอะนะน้อง
ครับมันคล้ายกับตัวทีเลยใช่ไหมเนี่ยตัวทีขึ้นมาแบบนี้แบบนี้เราเลยเรียกแบบนี้ว่ารูปตัวทีนะครับผม เรียกแบบนี้ว่ารูปตัวที แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีสัก3ตัว โลนแพร์อิเล็กตรอนสัก3ตัว ปุ๊บน้องก็จะเห็นเป็นไงครับน้องก็เห็นแค่สีแดงสีเหลืองสีเหลืองแบบนี้กลายเป็นอะไรครับเนี่ยเส้นตรงใช่ไหมแบบเส้นตรงนะ มันจะใช้หลักการประมาณนี้เลยครับในการพิจารณาไปเรื่อยๆนะอันนี้พี่แค่มาสอนดูเฉยๆต่อไปครับมาดูกรณีที่เป็น6แขนกันบ้างนะครับ6แขนโอ้ละลายหมดหรือยังวะเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วต้องรีบแล้วเนี่ยโอ้อุตส่าห์แช่แข็งมาตั้งนานนั่นเองแป๊บเดียวเองไม่ถึง10นาทีมันจะละลายหมดละ ต่อไปนะครับผมกรณี ที่เป็น6แขนนะครับถ้าสมมติว่ามี อิเล็กตรอนคู่เดียวสัก1อันปั๊บสมมุติ อันนี้กรณีที่เป็น6แขนใช่ไหมครับถ้าสมมติเป็น6แขนธรรมดานะครับด้านข้างมันจะมียึกมา4อันใช่ไหมสามารถสร้างเป็นสี่เหลี่ยมได้อะที่บอกเมื่อกี้ปุ๊บอันนี้ก็มี1รวมกันเป็น4อ่ะ1ด้านข้างมี4ด้านบนขึ้นมาอีก2อ่ะทำให้เป็น6แขนนะครับถ้าสมมติว่า มันมีสักอันหนึ่งนะครับผมกลายเป็นโลนแพร์อิเล็กตรอนเนี่ยนะ ที่เป็นโลนแพร์อิเล็กตรอนเราก็จะทำเหมือนกับว่าเรามองไม่เห็นโลนแพร์อิเล็กตรอนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้อง ก็ลองดูนะครับผมมันจะ กลายเป็นเหมือนกับพีระมิดครับแบบนี้อันนี้ก็แบบนี้อันนี้ก็ลากมาแบบนี้ แล้วอันนี้ก็ลากมาแบบนี้นะครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบเนี้ย มันจะกลายเป็นพีระมิดนะครับเราจะเรียกรูปทรงนี้ว่า พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับผม
เนี่ยถ้าไปดูในหนังสือนี่ดูแทบไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมครับก็เลยต้องมาทำโมเดลให้น้องดูไงเนี่ยตอนพี่อยู่ม.4 พี่ก็งงเหมือนกันเฮียมันดูเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมยังไงวะ
เนี่ยเพราะมันจะกลายเป็นพีระมิดที่เป็นพีระมิดที่มีฐานเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะนะครับ นั่นแหละต่อไปนะครับผมเรามาดูอีกสักอันหนึ่งนะ ถ้าสมมุติว่ามันมีโลนแพร์อิเล็กตรอนสัก2ตัวนะแล้วอีก4ตัวเป็นอะตอมล้อมรอบนะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับสมมติว่าถ้ามองไม่เห็นสีเขียวมันก็จะเหลือแค่สร้างเป็นสี่เหลี่ยมแบบแบนๆแบบนี้ใช่ไหม มันจะสามารถสร้างเป็นสี่เหลี่ยมแบบแบนๆแบบนี้แล้วก็หลุดอีกแล้วเนี่ย ใช่ไหมเถอะ <laughs> เพราะเราจะถือว่าเรามองไม่เห็นใช่ไหมล่ะนี่เราจะเป็นสี่เหลี่ยมแบนๆแบบนี้นะครับเราเลยเรียกมันว่าทรงเนี้ยว่าสี่เหลี่ยมแบนราบนะครับเพราะว่าเราสามารถลากมันเป็นแบนๆได้
อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างสุดท้ายที่พี่ยกตัวอย่างแล้วนะครับผมความจริงมีมากกว่านี้อีกนะ
มันก็จะใช้ หลักการนี่แหละนะครับผมพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะก็ น้องก็ลองไปดูเพิ่มเติมในหนังสือนะครับผมแต่พี่ทำมาเป็น3มิติแบบนี้เพื่อที่จะให้น้องดูเข้าใจง่ายขึ้นเฉยๆนะครับ ก็ตอนที่พี่อยู่ม.4 เนี่ยพี่ไม่เข้าใจหลักการซะด้วยซ้ำนะว่าทำไมมันรวมกัน3อะตอม4อะตอมมีโลนแพร์อิเล็กตรอนแบบนั้นทำไมมันถึงมองเป็นแบบนั้นชื่อแบบนั้นนะครับแต่ความจริงเนี่ยมันใช้หลักการแบบนี้ในการพิจารณาหลักการก็ง่ายๆครับมีแค่2ข้อเองก็คือไอตัวที่ล้อมรอบมันจะพยายามอยู่ให้ห่างกันมากที่สุดแล้วก็อย่างที่2ครับเราจะมองไม่เห็นโลนแพร์อิเล็กตรอนครับผม แค่นี้แหละนะครับผม เอาละเดี๋ยวไปดูที่หน้าจอกันต่อนะ เลิกดูเสื้อพี่ได้ละปารีสแซงต์แชร์แมงจะได้แชมป์ยูฟ่าไหม
ซึ่งก่อนที่จะจบเรื่องรูปร่างของโมเลกุลโควาเลนต์เนี่ยนะครับผมมันจะมีโน้ตสำคัญอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมก็คือว่าแรงผลักของอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยจะมีแรงผลักมากกว่าแรงผลักของอะตอมคู่ร่วมพันธะถามว่ามันเป็นยังไงพี่ก็ยกตัวอย่างให้นะครับผมเช่นกรณีที่มันมี3แขนนะครับผมอันนี้มีอะตอมคู่ร่วมพันธะ2อะตอมใช่ไหมมีอะตอมกลาง1อะตอมแล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว1คู่ ทีนี้ปกติเนี่ยมันควรจะห่างเฉลี่ยเท่าๆกันใช่ไหมครับแต่ละตัวที่เป็นไอตัวที่อยู่รอบๆอ่ะ แต่ละมุมมันควรจะอยู่ห่างกันที่120องศาใช่ไหมเพราะว่าวงกลมหนึ่งมันคือ360อ่ะหาร3ก็ต้องเป็น120ใช่ไหมครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าแรงผลักของอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยมันมากกว่าแรงผลักของอะตอมคู่ร่วมพันธะ ดังนั้นนะครับผมจึงส่งผลให้จากปกติเนี่ยมุมที่ ต้องเกิดขึ้นนะครับผมระหว่างอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับอะตอมคู่ร่วมพันธะแต่ละอันเนี่ยนะจากปกติอย่างอันเนี้ยควรจะเป็น120องศาใช่ไหมครับแต่เนื่องจากว่ามันถูกผลักโดยอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวดังนั้นมุมนี้นะครับจึงกว้างกว่า120องศาเล็กน้อยอันนี้พี่พิมพ์ผิดด้วยนะครับไอ้บรรทัดสุดท้ายของสีแดงเนี่ยจึงกว้างก็ว่าเอียมันต้องเขียนว่าจึงกว้างกว่านะครับ120องศาเล็กน้อยอันนี้แก้พี่ด้วยนะครับผม ส่วน ดังนั้นนะครับมันก็จะทำให้ไอ้มุมสีเขียวๆซึ่งเป็นมุมระหว่าง อะตอมคู่ร่วมพันธะนะครับ2อะตอมใช่ไหมอะตอมที่มาเกาะ2อะตอมเนี่ย มันเลยมีมุมน้อยกว่า120องศาถ้าคิดไม่ออกนะครับเดี๋ยวพี่จะลองยกตัวอย่างจากหนังสือให้ดูนะ น้องลองดูนะครับผมในหนังสือเนี่ยเขาจะเขียนว่ามุมระหว่าง O คือ 119.5 องศาอันนี้น้องเห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าอิเล็กตรอนคู่เดียวเนี่ยมันทำมุมนะครับผมระหว่างอิเล็กตรอนคู่เดียวกับ O เนี่ยมันมากกว่า120องศาทั้งสองข้างเลยไงมันเลยกดให้มุมระหว่าง O กับ O เนี่ยเหลือน้อยกว่า120องศานั่นเองนะครับผม โอเคครับก็เป็นการสิ้นสุดนะครับเรื่องของรูปร่างโมเลกุลโควาเลนต์นะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่คลิปเราก็จะจบแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องพันธะเคมีนะก็ติดตามกันตอนต่อไปนะครับน่าจะอีกสัก2คลิปละมั้งโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน